สวัสดีค่ะวันนี้วันที่28มิถุนายนพุทธศักราชสองพั เป็นวันที่59ิที่ข้าพเจ้านางสาวิมชนกพัทราชลิธนากิจขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปฏิรชนมต่างๆถวายเป็นท่านบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,า,ชาและอาจารย์ระยะบูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะได้บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทการปรตนะใจอรังสัมมาสัมพุโทโธพระกวาพุทธังพระกวรรตังอภิวาเทนี สวัสดิ์ค่ะโตพร,ตร,ร,ระคัมภีตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระคัมภีร์โสาวกสังโฆสังฆังนภาานี้สองบทบูชาพระไตรปิฎพิณา,า,ารังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปร,ริณิพุโตผู้เนหิธรามานนธานิปารมีหิจัติสติยาวาชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสรานังค่ะโตปูเชนิรัตานาต่ยังธร,รรมังจารามิโสธินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตา ตุเทวตาสัตมังมุนิราชาศาสนตุสขามุกกทังสักเกการเมจรูเบขี่ดีศรีาตัตเถจันทรุเขวิมาเนที่เปรตเถจคามเมตรูว่านาหานีเคหาวัตถุมหิเขเตพุมาจายันตุเทวาชลาถาลวิสเมนากขังคันทัปนาคาทีทันตาสันติเกยังมุนิราว่าจันนางสาทธวโเมสนันตุธรรมสวรรคกาโรยมพัทันตาธรรมสวรรคกาโรยามพัทันตาธรรมสวรนกาโรยามพทันตา สี่บทสวดบุคภาพภาคณะมรการนั่งโมตัสสะพักวัตรตระโตสัมมาสัมพุทธะนัโมตัสสะพักวัตรตระโตสัมมาสัมพุทธะนัโมตัสสะพักวัตรตระโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตสรณะขมนาปาเถรพูดทางสรณะคาฉามิทำมังสรณะคาฉามิสังฆังสรณะคาฉามิทุติยมปีพุทธังสรณะคาฉามิทุติยมปีทำมังสรณะคาฉามิทุติยมปีสังฆังสรณะคาฉามิตาติยมปีพุทธังสรณะคาฉามิตาติยมปีทำมังสรณะคาฉามิตาติยมปีสังฆังสรณะคาามิ 6. บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุอตุสัพพทานัตติเมสรนังอัญญธรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุอตุสัพพทานัตติเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุอตุสัพพทาเจ 7. บทสวดติรัตนะปะนามาคาถาพุทธังนัมีรัตนภูตสริลจิตังธรรมังนัมีรัตนภูตวิสุทธิสารัง ตัศุสีลทิฏฐิเอตังนัมีติรัตนังรัตนาตยะวะหังสัมมาสมโมสาธิตวัตถุวิเศษะูตังอัญโยยายะย,ย,ยุตะคุณะโยค ok ะวะสปวัตตังอสุมิตตยมิปิตเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาทิตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจเเรนจะจะปาตุภูตังคามภิรยะยานวิสัยังอติตตุตสังวิญโยหิปิตตะชะเนหิวิชัญนยรูปังโลก,กัมหิเกหิจิต กระทั่จุปอรัพปณียังเกสรจิตจุดสุดทุววที่ตามคูณานะกายะตายะในเมหิเจวะชนะตายะสุวิสุตาสาตามิีสมุปัสตังมณสีสุสทธาปัสสาธาทานังปุญญัติกานะมะสม,มุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนุจานามุขะสรารนังคตามังปูชาระหิสุประมังอภิปูชเนยังนิพานะสัจจิกิริยายุป,ปนิสยะถังสัม,มากิเลสสามะละโสทานาสิทธิยาจะกสาธุหิอัตคุสุระ กุสเลหุปะเสวนียังไปนีหิจาริสารนังข้ามะนียะนียะเมวะตัสมาหิตังต,ติรัตนังสารนังขะตาังค่ะรันตินที่วังข้าหน,น้านศูนมาสมานาปูเชมจาปิสาะ,ะตังสุปัสสันติตาตาตถานุปาริจริยาสถารตาจาักบุญเยนะตตาสุกะเตนะสุขีพระเมวุเตเชนะตัสจะก สัทาปีสวัตติโหงตุโยเจทาธรรมวิรายัยางปีปนามะคูโตโลกุตระีิสมมโยนิยโตสุโพชมังต์ตโสโปนิสัยยะจยจะยายะอายัมปีโหงตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปะสาธากาโร นัมมคารสิทธิคาถาโยจากภุมาโมหามาลาปัตโขสามังวัพุธโธสุขโวิมุตโตมารัสสะปาาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังชันตังวินเยยังพุธังวารันตังเสรสานามามิโลกัสสนาถาจาวินะวินายักัจจะตันติจสาเชียสิทธิหงตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุทามโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัาเสสีโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมาธารสสะทารี ตาว่โหสันติการสตินโนธรรมังวราตังศิลสารนนามิโมหะประลางอุปสันตทาหังนันเตทสาเตชิตาติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสปาปะปูปะกิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโคจ่า สวาสดาตธรรมมังวิธีตังกรุติสังฆังวัดาาันตังเศรษฐสาน้ามัมีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลัทธิฏฐิกัตะยาสาเตยสัจติหงตุสะพันตะยาจาวินาสเมนตุก้าบทสวดนโมกาลัฏฐคถานโมราตโตสัมมาสัมพุทธสัมมเหสีโนนโมอุตมธรรมมา,า,า,าสาธสวาสดาตัสสะเสวะเตนิธานโมมหาสักคาสาปิวิสุทธสีลัทธิฏฐิโนนโมโอมาตายาราาัตสารัตนาตยัสสาธุมมาาาธาาากงังนโมโอมกาตีตสัาสสะตัสวาถุ ตัยาสป,ปินโมการัปภาเวนะวิคัตันตุอุธาวานโมการานุภาเวนะสวัตติม,มุนตุสัพพทานโมการัสเตีเชนะวิธีมหิโหม,มิเตชวาสี่กวรสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสปันเองังสมัยยังปัจกวาสเกสุวิหารติกาปิละพุทธสมิงมหาวันีมหาตาพิ่ขุสันธีนะสัตติงปจัมมัติหิพิ่ขุเชหาาิสัพเพเหวะาอรหันเติหิทัศสิจโลคาธาตุหิเทวตาเยปุณนนัสนมิเตตาเหอติพระกวันทสัส พระกวันตังทัศนายพะพิกูสังคจะอัตกุจต so, ูนังสุธาวาสกายิการนัเทวนาอิตราหุสียังขุปักวาสเพสุวิหารติกาปีลตุสุมินว่าหามเาตาพิฆูสังเกนัสติงมันจะมาเตหีพิูสิสารไปเห็ว่าอาหารเตหิทัศนีจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุริเดนัสสันยิปิตาคุติกพระกวางตังทัสนัยพระพิฆูตสังคจะยันุนั้นว่ายน์ปิเยนัปปะกวาตุเตยนุกตสังกมยญาอุปสังกมิตรวาพระวางตัวสันติกเกตพรรสารภาษาภาเสยยามา สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรยิตาภควาตุโุรตโตปตุระหังสุอภิวัตเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาตุสติเกอมังคัังอภาสิมหาสัมมาวะสมะโยปาวะนัสมตเทวกายาสมาคตาอัคตธรรมหะอิมังธรรมสามยังทักกิตายีวะอปะ ราชิตสังคันติอาตโกอาปราเทวตาภักวตตสันติเกมาคะังภ a สีตระตพิโสมาางสุจิตาอัตอัตนุชุกามังกสารวิวาเนคานิฆหิตวาอินทรียานิรักขันติบันติตาติอาตโกอราเทวตาภักดวะตตสันติกมาคังภาสีเศตวากีลังเจตวะีคังอินะกีลังหัจเมชาเตจารันติสุดท้าวิมานาจักภมตาสุันตาสุสูนาคติอาตโกอาปราเทวตาภักวะตตสันติเกมาคระังภาสีเยเกจิพุธังสุรนาคตาเสนต สียป <S ess> ุยนัตพิกเวทัสสุจลกทธุสุเทวตาติปติตาหุติตถาคตังทัเนีกิขุสังกัจเจปิเตวิเวอเหุสูอธิมัถางานโตสัมมาสัมพุทธเตสัมพวกกัตานาเอตมะเวเทวตารนิปตาเหตุสูงเนทัแมหิตริยปิเตพิกเวอวิสันติอนาคันานังโตสัมมาสัมพุทธเตสัมพกกัตานาเอตรมเวะเทวตาสนิปติเหวิสงเนื้อทับปีแมหิตรติยิิพิกเวตสันติ เวทวกายานังนำอานิเทศิสามีพี่เวเทวกายานังนามานิตั้งศาสสาทุกการว่นิสกโรถักภาสิสามีติเอวัมพันเตติขูเตติพขูภาวะโตกว่จักรสุงภพระวะอิตธาบโวจารสิโลกามนุกสามียถาภูมิอัตถสิตาเยสิตากริยขปนาปิอิทธาสมาหิตาปุถุสีหาวสันตินาโรมาหาสาวพิสังขุนโอทาตมัทสาสุธาวิประสานน้ำมานมาเวลาพินโยปัญจลิส Pancas sa tei jata ma pani kapila kota pei tato omel tei jas sa a sa sarana tei tei wakai japi kanta tei wissan piki kou tei sa a tappa kou kou lo so tappa kou tei sa sa sanang tei sampe doe weng jana a muno sana ta sanang a pekei sa sana ma ta kou a pekei na ta ma ta kou tei sa sa pappu ta a mou na kita sa kou ma tato a ma tei jas sa ta a sa wakai sarana tei jata pei japi kanta tei wissan piki kiti i sami kira hi anapu peso sa ta sa hasang wai jana ka kou ma kapila kota ma ite ma ีกนสิติมังสัสาศาหิมวตายังขนั้นต่นนี้หนูอิทธิมนต์ตัวชุดเดิมวันตวนาันตังักิสิทิตรพี่ังี่กับนางสิิติมัสตตาขีติศัาสายังนนั้นแต่วันนี้หนูอิทิมนต์ตัวชุเดิมหันวนาวันตัวันิสิทตองาทมีี่กับมงีกับนาสติมังอิเตสหัสัสนาังขันนั้นต่วันนี้นอิทธิมตัวเิมวันวนาวันตั ข้สมิติมนังปุริมัจติสังราชถ้าตรัสถภาษาสติขันธ์อนัิปติมาราชสัจสุปุตตปิตสะพราโวถ้านมามาภะละอิทิมตโตติมันวันาวันโตินมันาภิกรรมิาสิติณังถ้ากินจติสังราชวิรูโหตภาษาสติกุมารังิปติมาราสัสุปุตตปิตสะาโวมามาภะละอิทิมตโตติมันวันาวันโตินมันาภิกรรมิาสิติมนังมาจติสังราชวิรูปโภาษาสติขันธ์นอน ดตาภาษาสติน <S 々> ักนังอธทิปติมหาราชาโสกุฎปิตาสาาวนามามาพลาอิทธิมตุิติมตวนตุสิลมธามนพี่กรรมพิุชวิติมนาปุริมาที่สังทตาโคทักกินาวิรัวโกปัจฉิมนาวิรัวโกกูเวรอุตรังสิสังสาิโรเทมหาราชาจำมันตาถุรติีสาพันธะมณะอัถังสูงม่าในกัปปิละวะเวจะสังมโยวิโตลาสอะคุมันจานิกาสธามายาปุเทนตุเวเทนตุวีปูจะวีปูตสัเสหตันทานุกรรมวิเโษ ลาคูปันจิโกเจวะติมปะดูสุรีวะจัสา,าเอเตจันเดยยจาราชโนกันทบาสาราชุพิโมทมานะพิกรมงพิโกนสิมิติงวณังอาทักคูนาภาษานาคาเวสาลาสากันจกากราัพละสัตระอาคูปายาคาสกยาธิพิยามุนาทาตระถาจาักอาคูนาคายาสัสินโนเอรามโนมหานาโคสมกัสิมิติวงวณังเยนะคาราชา ราเชสาหสารันติที่พาธิชาปัคยุทธวิสุทธจักรคูเวหายาสาเตวัณมัตตปตาจิตุราสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตานาฆราชานมาสิสุปนาโตเขมามังสิพุทโธสนาหิวัจฉิอุปหะยันตานาคาสุปนาสารนมังังสุพุทธังทิทวชิราหัตเถนะสมุตทางสุราสิตาภาตโรวาสวัเสติอิทิมโตยะสสินโอกากัญฉามมหาปิสมะอสุราทานาเวกสาเวปจิตติสุจิตติจักราหาราโทนามุจิสาหสตันจักรุลิปุตานังสพเวโรจนามังกาสันนิยตวะปปิเสีนางราหุปะะมปััเินต

อาโจะเทวาปฏภมจะเตโชวโยตถาทามมวุ่าวุณาเทวสมุจะยัสสาระหะเม่ต่กรุณากรกาอาูเทวยสิโุทัสเสตะกายาสินานัตวันโนอิที่มันตัวชุเต็มตวนังตัวินมาตนาพิกามุิสนสิมิติะนังเวนัตจะเทวสารีจะอัสมาจะทุเวยมานัตุสุปิสาเทวจนทภูระักิตาสุริยสุวรรณสาเทวสุริยะมะคูกระักิตานักตะนิวรักิตาอาภูมนทัพว่าสักการวัศนงวัวโ ภูเทวาชลามัคคิสีคาราริวะอาริจกาจารัชาจะกุมาบุพานิพาสโนวรุราสหธรรมาจักัจุตาจักานิสกัสสุเรระลุจิราอาคูอาคูวสวัสเนสโนทัสิทธทากายาสไปนานัตตะวันนิโนอิทธิมันตจุติมันตะวันนามันตสัจสิโนมาทัพมนะพิกำมุพิโกนังสิมติวะนางสมานามาหาสมานามานุสาะมนุสุตมาคิตาปุสิกาอาคูอคูมโนปุสิกาอัตากุรโเทวาเยจาโลหิตวะสโนปารคามหาปารคาโนอา สุกากรุมหาอรุณาอากูเกเวเวขณาสาสหโอทาตระยาหามาภูคาอากเทววิจักนาประธมัตหาราคจามิสกัจายาสัตสีโนท่านนังอยางาคาบชนโยโยทิสสอภวิสติท่าเยาสเวนะตวันนโนอิทิมตะุติมตะวันนั้นตสัจโนมาทัมนาพิกมุพินสิติมนเขมีลารสตายามากัฏกาจายาสัสโนสังพิทกาลามาเศธาติาสวิมารตโนอกูอัถาภูกรรีมิจาท่าเศรษฐาคายาสเวนนัตตะวันนิโนิทิมต สถเทเทวะนิกายาสัพพินานัตะวันิโนนามันวะเยนะอคันจุเยจเยสถิสาสหะวุฒาติมัคขีรังโอตตินณนามาสวังตะเคโขาตังนาคังจะวะอสิตาสิตังสุภมารามาโตจักูตาอิเตมตโตสหะจันังกุมารติโสจสวะกัสินติมานสายสุมาโลกนามะหาคุมพิติจติอุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยยัสสิโสทัศเสศอิสระอาคูปัญจตตวะสวัตติโนเตสันจัมมตโตอาคาหะไดตัปริวาริตโตเทจัดสัพพ วันตากริวารีธรรมวรมุขเสด็จกุจินังอิติตตระมหาเซโนกนหาเสนาอับเปสายิปามินาตรัลมหาจัสรังกาตวนาพพราวังยะถาภวุชโกมิโคท่านะยันตัวสวิจุโกตธาโสปจัตวาสิสังคุโตอัศยังวัเสตันจัตสาบังอวินเดร่วงกิตนาจปุมาลาโตอมติยิสศาสสรสักสารินรเตมาราศีนัยปิกันตาเตวิสังตปิโส เตชะอาตมปะมักระดุสุธพุทธศัสสานัวีตาราเคนิปการโมเนสังลมันปีอิชโยงสภเววิเชตสังฆามาพาหยติตายะสัชโนโมทันติสาภูเตหิสาวกกาเตชุนเนสตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตตังอเสวะนาชภาละนังวติทานาจะเสวนาปูชาจะปูชานียานังเอตัมมะกะรูตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจักกะตะปุญญะตา อัตตสัมมาปันนิทิจจะเอตัมมัคระมุตตะมังหูสัญจรจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจายาวาจาเอตัมมัคระมุตมังมาตาปิตุอุปัาฐานังปุตตะทาราสัจังเขหูอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมัคระมุตมังทานานจะธรรมจริยาจะยาตะการานจะสังเขหูอนาวชานิกรรมานิเอตัมมัคระมุตมังอรติวิรติปปามัชปานาจสัญญโมอัปปมาโทจะทำมีสุเอตัมมัคระมุตมังคารวจนิวัตุจะสันตุธิจักกะตันดุตากาเลนะธรรมสวสาณ มังธันีิจะโสวจัตสตาสะม่านานันจทัสนังกาเลนะธรรมะสากฉาในในตมังคะลุมตมังตะโพจพมัจจริยันจอาริยสัจจานาทัสนังนิพานาสัจิกิริยาจเตมังคะลังตมังอุตตะสาโลกะธรรมเณรจิตตังยัตยัตสานาจามปติอโศกังวิราชังเขมังเอตตมังคะลังตมังเอตาทิสานิกตะวานาสัพัฏธรรมะปาราชิตาสัมพัฏฐาโสทิงคัตฉันติตันเตสังมังคะลุมุตมันติ สิบสองวาสวรรตนาปริยังกินวิตทางอิทาวังรามาสกิสุวานตนาบณีตังนโมสมะติตาคเทนะอิัมปีกุเทตนณีตังเอตินะสิจนะสวติหุตุขายังวิรากรรมะตมณีตังยัตถาสยะมุนีสมานิโตนาเตนะธรรมนะสมะติกิจอิัมปีธรรมีตนณีตังเอตินะสิจนะสวติหุนตุยัพุทธเถบริวรนยีสุิงสมาธิมานันติระกัญญามหสมาธินาเตนะสมนนวิจติอิตัมปีธรรมีตนาบุณตังเอตินัสสินาสัติหุ สังเกตัตนวุิังเอเทรสสวติมุนตุเยสุปยุตตมนสาธมีนานิกามิโนโคตมสาธมิเทปิเบตาอมตะวิาละธรรมธานิผู้ชิงชันาเิตมปิสังเกตัตนุิังเอเสสวติมุนตุขีนังกรานาณวังนาติสังวังวเดจจจิตายาติเกภะวัชิงเตขีนาพิชาวรุหมินนทาทปิิยายะายมปฏิโบอิทมปิสังเกตรัตนุิทังเอเสิจสวติมตุสิบสามบทสวด อัตตฮาเวชิตังเสโยยาจาย,ยังอิตราปชาอาต,ตาธันสัส,สสะโภสัสนิจังสัญญาตะจาริโนเนวเทโมสคันทพโพมาโรรามาโรสหาพมุนาทิตังอัปปชิตังไกยราตถารูปัสชันตุโนสิบสี่วสวดเกสาปุตสูดภาสิมาตมิตังเตนะภาควตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเอทะทุมหิมาอนุสเวนะมาปรมมาปรายมาอิติกิรายะมา ตก,กะสัมปทานีน้ามาตาก,กะเหตุมานัยยคาหินามาอาการะปริวิตะเกน้ามาทิฏฐินิชานะขันติยามาภาพปรูปตายะมาสมาโนโนคะนุยถาตุเหตุเมหิอัตนาวชานียถาอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวะชาอิเมธรรมามิยูหัก ตาสมาตานะหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมหิปชาหยาาิยะถายะถาตุเมหิอัตานาวะชาเนยะถาอิเมธามากุศลายิเมธามานาวะชาอิเมธามาวินโยปัส,สถาอิเมธามาสมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมหิอุปสัมปชะวิหะเรยะเรยะถาติ สิบห้าบทสวดอุปน like ิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมะปมายงเรูปานิตัสานาสันติตนาเอตังพยายมวัฏเนยปยขามโนุปุญญานิกายิราถาสุขาวะนิอุปดิยติชีวิตตมะปมายังเรูปานีตสานาสันติตนาเอตังพยายมวัฏเนยปยขามโนโลกะวิสังขชาหิสันติเปโขโยธาไกยนะสัญญโมวาจายะอุตตเตตสะตังตัสสะเตตัสสะสุขายะหุติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะมาวะหะ มาวะหาติเอสานิสังโสทามิสุเจเนนาทุกขติณขจันติสัมมาชารีสัะเปสังขาราณิสติยถาปัญญายาปัสสติอัานิมิติทุกขีเอสามังคุวิสุทธิยาสัะเปสังฆราณทุกขติยถาปัญญายาปัสสติอัถนิมิติทุกขีเอสามังคุวิสุทธิยาสัะเปตมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัานิมิติทุกขีเอสามังคุวิสุทธิยา สิบหกบวชสวดอปนาคชาดกอปนากตฐานะเมเกตุติยังอาหุตักกิกาเอทัญธัญญายาเมทาวีตังคันหยยะอปนาคังพระโมเวสรังยันติปปปทานิว่านานิจจะอารามรตุขาเจยานิมนุษสายะตักชิตาเนตังเกโยสารานังเทมังเนตังสรานัมุตตมังเนตังสรานังคัมมะสัพพทุขังมุจติโยจะพุทธัสสะธรรมัสสะสังฆจัสมาณังคโตจตานิอริยะสจจานิสัมมปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุตปาทังทุกขสัตต จะอติกมังอริยันจะอัฏอัฏถังิีกงทุกขูปัสสมาข้านินังเอตังขูสระนังเขมาเอตังสระนังโตังเอตังสะระนังคัมาสัมภัททุสังทุกขาปโมจติ สิบเจปรสวนพระเจ้ารัตคาถาอธิษัานว่าเพื่อมียาปฏิกังเขอนีขาตังบุคคลไม่ความคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงละไม่ความอมสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยนต่ห้เห็นหัอวตารจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นไปอันไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบรรนโยทำมังตัาตัดตวิปัสสติอสังมีรังอสังขปังตังวิฐานะนุภะรุหายเยข้าบุคคลในเห็นสร้างปัจจุบันไม่อ็ไม่ไม่ความแกในธรรมนั้นได้บุคคลน้นพึ่ง เพราะว่าความปรียกัรมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังมีหาทีมาตัดมีอมหรัตมาตัดมตินตังเตตังเวพระเทกกัตรติจัดสันตุอจิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกะกะทางกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจริญด้วยประการชนิแลสบแปบทสวยพินหาปัจเจเวคณานะปัถะชราธรรมไม่หิชรานางานนติตาเรามีความแขตเป็นธรรมดาจะลุ่มโคตรแกะเป็นาจรรุงบคไม่ได้มมมหิญญาทน่ เรามีความใจเป็นธรรมดาจะรู้กัากองตาเป็นไม่ได้สเปนหิเมปิเยหิมานาเปมินานาคา เราจะรับเว้นเป็นกระดาษคือว่าจะต้องได้พผ้าๆจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสโกมหิกรรมมัายาโทกรรมโยนีกรรมปัญโทกรรมปฏิสาระนาเรามีกรรมไปของเรามีกรรมไปพูดมีผลมีกรรมไปดินเกิดมีกรรมพูดติดตามมีกรรมที่พูดอาศัยยังกรรมมันก็ได้สามีกัรมรัตยานังวาปาปะกังวาตัสัทายาทพระวิสามีเราทํากรรมอะไรไว้เป็นมูเดิรอเป็นหมาเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของคมนั้นสืบไปเอวังอมหีอภินันกเจะเวกิตรพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยายโยชนคถาทุกขปตาชนิทุกขาไมยปตาชนิปยาโสกปตาชนิโสกาโมตุสเพติวานิโนเอตาวตาจะอามิสัมปะทานคุณยสัมปะทางสเพเทวานโมทันตุสภาวสัมปติสิทธิยาทานังหันตุสัทธายาทละคันตุสีรังละคันตุสัพพทาภพวนาพิาตังหตุกัจฉันตุเทวตคาตาสเพพุทธาพระรัตตาปเจกันจะยังพระทังอันตันจตเตชเนะละขมชนิปสาโสยี่สิบบทสวดเทวตปาติทานคถายาเทวตาสันติวิหาระวัชนีทุเปกขเรโพธธิิิเรรรตตตหหามทานนนีวัตุิ โสติมกะโรนาเตถาวิหาราันเทเรเทราจัลนชานาวากาจัพพิคาโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสากาข้ามาจะเทสารีข้ามาจ,าาามาจาอิสาราสัมปะนาพูตภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทาสมภาวาสังเสทะช,ชาตาอัฐโวปะปาติกานิยานิกนารครรมะวังปจิตเตยสเพปีทุกขสสากรณตุสังขายังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธา,า,าจบุคราสังโฆโมตุสมัครโวควะอัตัย อัถายะจายิตยายะจัอัมเหแลกตุสัทธโมสัพเปติธรรมวชิริโนวติงุติสัปะปะสันปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทนา,านคาถาบุญดัชสิธานีกัตตาสอาญานัญญานิกัตตา กะตะนิเมเตมสัจะพาขี่นงมุตุสตานันตาปะมามานากาเยปิยาคุณาวันตาจามัยหังมาตาปิตาทายโยทิถามจะยะทิถา,าวาอัญเยมันตนาตะเวริโนสตาทิทันติโรกัสมิงเตปุม,มาจาตุโยนิกาปัญเจกะจากตุวโวการาสังสารันตาพระบาเวเยยาตังเมปฏิทานามีอนุโมทัน ตุเตยสยังเยจิมังนัประชานันติเทวาเตสังนิเยทยุงยัมมายาทินานาปุญญาณนังอนุโมทะหนาเหตุนะสาพเพสตาสถทางหลงตุอเวราสุขสุขชีวิโนเขมานปทันจัปะปะโกนตุเตสาสาสิชตาตังสุภา สัตว์ท้งหลายไม่มีที่สุงไม่มีประมาณงเป็นผู้มีส่วนแหบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แระแห่งบุญอื่นแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแมไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสเกิดในกาเนิดสี่มีขันทาแรขันหนึ่งแรขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในหมกน้อยแรพวกใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วขอ ขอสัตว์ทั้งปวงจญญงอย่างมีเบญดูเป็นสุขเส,ส,ส,สม,มอเถิดไละจนถ,ถึงธาตุอากษะแสเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงทำให้เธอ ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรรมนน้แห่งความเพียรนีส่งในการบูชาพระราชาตาด้วยการสายายบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิลประฐา,านเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงสิดมีแก่พระเจ้าขอให้้นทั่ทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทังทางโลกและทางธรรมขอเจตวาดาทั้งหลายปรดอนุโมทนาในการสวดสายายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบรดอํานอพรให้แก่้าพเจ้าและวัดถุงมงคลพระกิ่งพรีหนาโดนมนีโดยมนีที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศนิหารแต่สราจนวัดถ ขอจงสำเร็จศักดิ์ศรีทุกประการเถิดสาธุ